หน่อยดูหมามุ้ยมันทำให้ฉันฟกช้ำขนาดนี้เลย ใช่ครับหัวหน้านี่ผมโดนแทงไปหลายรอบ และไอ้และไอ้จูดี้อ่ะ มันไม่ได้ชื่อจูดี้ครับ มันชื่อ เขียว โอเคไอ้เขียวแกเป็นไงบ้าง ดูสภาพผมสิครับผมคอครับแล้วผมก็ต้องกลายเป็นทีวีแมน อ่ะ โอเค แล้วจะแล้วเราจะทำไงดีต่อแล้วครับหัวหน้า ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเรานั้นได้จับตัวไอ้ปืนมาแล้วตอนนี้มันอยู่ในห้องมันอยู่ในห้องจับตัวอยู่และหลังจากนั้นถ้าฉันเข้าไปฉันก็จะจับมันมาดูดสมอง นั่นเอง หัวหน้านี่แผนดีเหมือนกันนะครับ ใช่ครับใช่ครับแผนดีมากๆเลยครับแผนดีมาก ขอบคุณพวกแกมากนะงั้นเราไปเริ่มปฏิบัติการกันเลย
新たなる境界立ちふさが未来掴み取りたい世界奴らの視線に君は少しひるんだ。跳ね返そうぜ頑固不可能に見えて Fight to the edge 君は乗り越え向ける目に見えない最大の敵は Deep in your heart 君は走る前を切り裂いて放つ閃光流星のように君を見つめ希望を見つけ出す僕を救う Getting closer to the top to be with you.
โอ้ยอีไอโอ้ยอีไอไอ ฮึ แกอย่าพูดมากเลยหัวหน้าสั่งให้ฉันน่ะมาดูดสมองแกเพื่อที่จะเอาไปใส่ในหุ่นยนต์อันล้ำเลิศเพื่อที่เอาไปฆ่าหมามุยซะฮ่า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  อืมเน่ เว้ย ฮึ ต้องมาพูดมากเลย เดี๋ยวรอสัญญาณจากฉันนะ ได้เลย โอเค เอามันลง มันไม่ติด มันไม่ติด เฮ้ยทำไมไม่ติด อืมอืมอืมโอ้ เออ โอ้ เฮ้ยทำไมเปิดไม่ได้อ่ะ ต้องไปแจ้งหัวหน้าหน่อยแล้ว อุ้ย อืม เฮ้ย เฮ้ยขอดูดิทำไมมันใช้ไม่ได้ เรียบร้อยมันใช้ได้แล้ว ใช้ได้แล้วเหรอ เออโอ้ใช้เดเน่กลับไปแจ้งหัวหน้าดีกว่า เอ๊ะนั่นรถอะไรอ่ะ ผมส่งพัสดุครับ ผมไม่ได้สั่งนะครับ เอ่อคุณนั่นแหละครับสั่ง ผมไม่ได้สั่งครับผมไม่ได้สั่ง แล้วสรุปใครสั่ง คุณนั่นแหละครับมันมีพัสดุมันมีข้อความบอกว่าคุณหมามุ้ยน่ะสั่ง ผมไปสั่งตอนไหน ถ้าไม่เชื่อคุณดูสินค้าได้ด้านหลังรถผมครับ โอ้ อุ้ยไอ้ปืนไอ้ไอ้ปืนอุ้ยทำไมมันตายอ่ะ อ๋อไอ้ปืนเหรออุ้ยหน่อยแก แก แกคงจะเป็นพวกจูดี้แลนด์ที่แค้นที่หมามุดฆ่ามันสิจะฆ่าทีมพวกแกสินะจึงได้ จึงจึงทำจึงฆ่าไอ้ปื้อได้ลงคอขนาดนี้อ่ะหน่อยฉันจะยิงแกตอนนี้นี่แหละ ฉันจะยิงแก ใจเย็นก่อนไอ้กิน กิน ไม่ไหวแล้ววะไม่แล้วไม่ไหวแล้ว นี่แหละเออเออ นี่ อะไรอ่ะ เฮ้ย ปู ยี กินอะไรอ่ะ ฉันยังไม่ตายเพื่อนฉันแค่ตดเฉยๆเออ ยี เหม็นเออเออเหม็นโอ้ โอ้ น้อยไอ้พวก อะไรเนี่ยไอ้พวกจูดี้แลนด์ ถือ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  อืม จังหวะนี้แหละ ฉันจะเบิ้ลฉันจะเบิ้ลรถให้หัวหน้ามันหูแตกตายไปเลย เฮ้ย นี่มันบ้านของไอ้แกจูดี้แลนด์หรือเปล่า ใช่ครับใช่ครับ ถ้าคุณจะเข้าคุณต้องเอาบัตรเอาบัตรที่หัวที่เจ้าของบ้านอนุญาตให้เข้าร่วมเอามาให้ดูก่อนนะครับ ไม่มีไม่เข้าไปตอนนี้เลย เอ่อ ไม่ได้ครับถ้าอย่างนั้นถือว่าผิดถือว่าจะผิดกฎนะครับ ผิดกฎอะไร ฮะผิดกฎอะไร ผิดกฎบ้านไงครับถ้าหากคุณไม่มีใบไม่มีใบอนุญาตเข้าบ้านจากเจ้าของบ้านอาจจะโดนอาจจะโดนตำรวจ ตำรวจจับนะครับ ฮะ มีตำรวจได้วยเหรอ ใช่ครับแม่ ฉันแต่ฉันไม่มีใบอนุญาตนะเด็แต่ฉันจะเข้าไปฆ่ามัน เออจะฆ่าหรอครับถ้าจะฆ่าก็ฆ่าผมก่อนถ้าฆ่าผมได้ผมจะอนุญาตให้เข้าไปในบ้านเพื่อฆ่าเจ้าของบ้านเลย แน่ใจนะ จะ ได้พูดเองนะ นี่แหละโอ้ยฉันโดนตาสับปะรดอ่ะ ยาย นี่แหละสู้ผมไม่ได้หรอกครับนี่แหละโอ้ยเจ็บค้าง น้อยจังหวะนี้แหละ ย่า ว้ายว้ายเยอะโอ้ ว้าย เฮ้ยฉันไม่ไหวแล้วต่อเลยครับยกที่สอง ย่า จับยา จับยา ว้าว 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 อือ อุ้ย เข้าบ้านกว่า โอ้ทำไมมันล่อขนาดนี้วะเนี่ย แสดงว่าไอ้พวกแก๊งจูดี้แลนด์มันคงมันคงจะทิ้งบ้านหลังนี้ไว้แล้วไปอยู่ที่อื่นแน่ๆเลยโหยเสียเวลา โชคดีนะที่แกได้เข้ามาอยู่ในสถานที่นี้ เฮ้ยพวกแกใช่ไหม ใช่ เดินมานี่สิ แกลองกินปลาตัวนี้ดีสิดูสิ ได้เลย แกหลอกฉันหรือเปล่า ฉันไม่ได้หลอกแก หรือว่าถ้าแกกินหรือว่าถ้าแกไม่กล้ากินก็แสดงว่าแกไม่ใช่ลูกผู้ชายที่แท้จริง แกลองกินดูสิ อือได้เลย อ่าเฮ้ยเดี๋ยวนะปลาตัวนี้ล้างหรือยัง ล้างแล้วสิ แล้วเดี๋ยวนี้เป็นปลาอะไร ปลาทู สมุทรสาคร แล้วมันปราศจากเชื้อโรคหรือยังเอาไปทำความสะอาดให้ดีไหมมันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมันไม่ดีนะเว้ย พูดมากรีบๆกินเถอะ ก็ได้ แต่ขอถามอีกอย่างหนึ่งเอาได้ เอิม สรุปสะอาดไหมสะอาดสิขอถามอีกอย่างหนึ่งอะไรอีก เอ่อไม่มีแล้ว โอเครีบกิน โอเค งับงับงับ อืม โอ้ย เออ เออ เวียนหัว เฮ้เฮ้เฮ้ น้อยได้เป็นตัวก็ได้เป็นตัวตายตัวแทนของไอ้ปืนแหละ เวรกรรมแล้วล่ะครับไอ้กีนดันโดนวางยาพิษซะได้และทีนี้เราจะทำงานต่อไปโปรดติดตามตอนต่อไป
Get ready to blast off with a funky beat. Join the in this body, it's a cosmic trip. So melody in the air, sounds is spinning Play the space funk. It's a cosmic treat. 暗闇に浮かぶこの船、上も下もない街で In the cosmic ray where the shadows play. We dance all night. 無重力で君と踊る。僕のサーチライト。 Get ready to blast off, feel the funky beat. Join the interstellar body, it's a cosmic treat. So many in the air, sounds just spinning round. Play the space, space, it's a cosmic treat. Get ready to blast off, feel the funky beat. Join the interstellar body, it's a cosmic treat. So ready in the air, sounds just spinning round. Play the space funk, it's a cosmic treat.